พี่กันครับผม เย้ สวัสดีทุกคนนะครับ ขออนุญาตเปิดที่เพลงของผมเองนะฮะ โอ้โห อ่ะกรี๊ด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 
พยายามทำความเข้าใจสายตาเวลาที่เธอมองฉัน ไม่อยากคิดอะไรเกินเลยจนพลาดพลั้ง ก็มันเห็นว่าความห่วงใยที่เคยดีใจเมื่อเธอให้กัน ไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขา
สวัสดีครับข้างบนด้วยนะฮะ
ห้ามให้คิดนั้นลำบากหากได้ใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญแค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันไร หากเธอไม่ได้รักเลย แค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ ขอเสียงกรี๊ดหน่อย ก็วันนี้ที่มาเจอกัน ทั้งที่วันนั้นเธอไปกับเขา เลยไม่กล้าจะเดาว่าเรานั้นลึกซึ้ง
ขอดูมือหน่อยได้ไหมฮะผม
ก็ไม่รู้มันคืออะไร หรือไม่มีใจเลยสักนิดหนึ่ง มันค้างค้างคาคากับฐานะอย่างนี้ หากได้คิดนั้นลำบากหากได้ใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญแค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ ท่อนสุดท้ายพร้อมๆกันได้ไหมฮะ แล้วฉันไม่สำคัญ เท่าใดคิดฝันไปได้ไกล แค่ไหน มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม แม้เธอจะมองกัน เช่นไร ไม่รักฉันเลย ข้างๆหัวใจ คือรักเธอ Love you ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ โอ้โห ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยน้ำใจ จากมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน ขอบคุณมากนะครับ โอ้โหถ้าแบบนี้ก็ร้องอีกเป็นสิบเพลงก็ไม่หมดแรงนะฮะแบบนี้ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีนะฮะศรีราชาทุกท่านในวันนี้นะครับแล้วก็ทุกท่านที่มา เยี่ยมเยียนนะครับกับ อะไรวะ <laughs> ตลาด วันยกช่อง อร่อยทั่วไทยผมจำชื่อไม่ได้หมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตลาดนัดวันสร้างสุขเดี๋ยววันยกช่องอร่อยทั่วไทยคือมีหลายแคมเปญมากนะครับวันนี้คือวันยกช่องอร่อยทั่วไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมซึ่งวันนี้ก็มา มอบความสุขให้กับทุกท่านที่ศรีราชาแห่งนี้นะครับก็ดีใจที่เจอทุกคนนะครับไหนใครเป็นแฟนรายการ Golden Song บ้างครับ ใครเป็นแฟนพี่กันบ้างครับ โอ้ย ทำไมแฟนกันเยอะขนาดนี้เนี่ย ดีใจจังเลยโอ้โหนี่ติดตามมาตั้งแต่เดอะสตาร์ป่ะ ใช่ไหมฮะ ผมมาศรีราชาบ่อยเนาะใช่ไหมบ่อยไหมครับเจอเจอผมบ่อยไหมหรือว่าใครเพิ่งเจอผมตัวจริงวันนี้วันแรกบ้าง โอ้โหจริงปะเนี่ย ตัวจริงเป็นไงบ้างครับ นี่ไงถามชงให้ตอบเลยเป็นไงบ้าง <laughs> ถามชงให้ตอบเลยถ้าไม่ตอบปุ๊บไม่หล่อนี่คือแบบโกรธแน่นอนนะฮะ ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากดีใจที่เจอทุกคนวันนี้ครั้งแรกนะครับก็จริงๆแล้วเออถ้าเกิดว่ามาศรีราชาหรือว่ามาชลบุรีนี่ก็จะแบบได้รับการต้อนรับจากพี่น้อง ชลบุรีแบบน่ารักมากๆแบบนี้ข้างบนสวัสดีด้วยนะครับข้างบนสวัสดีนะครับพี่กันมานะครับ โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักวันนี้ฮะมีเพลงมาฝากหลายเพลงเลยซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราก็มีแก๊งโกลเด้นซองนะฮะซึ่งร้องไปแล้วสองท่านด้วยกันใช่ไหมฮะ ทั้ง พี่พลอยแล้วก็ผิงผิงนะครับแชมป์ทั้งคู่เลยแต่ว่าทั้งสองคนไม่มีใครร้องเพลงลูกกรุงเลยนะครับต้องบอกว่า คุณแม่ทั้งหลายเนี่ยเขามานั่งรอฟังมีใครอยากฟังเพลงลูกกรุงไหมครับ ยากเหรอ มีจะมีติ๊บเพิ่มไหมฮะถ้าร้องลูกกรุงให้ฟัง เฮ้ย โอเค ผมร้องให้ฟังเลย วันนี้ในฐานะที่เป็นกรรมการใน Golden Song ทั้งทีก็เลยขออนุญาตมอบเพลงลูกกรุงสักหนึ่งเพลงให้กับแฟนๆทุกท่านนะครับ วัยรุ่นอย่าเพิ่งไปไหนกัน เพราะว่ารู้ว่าวัยรุ่นอาจจะไม่ถูกหูเท่าไหร่ แต่ว่ามั่นใจว่า พ่อแม่คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายที่พาคุณลูกวัยรุ่นมาเนี่ยนะครับต้องชอบใจแน่นอนเพลงนี้ครับเรือนแพมอบให้กับทุกท่านนะครับผม ส่วนวัยรุ่นนะครับ เดี๋ยวเพลงต่อไปมามันเต็มที่ด้วยกันนะฮะ ยืนรอพี่กันก่อน ขับกล่อมสักหนึ่งบทเพลง ขออนุญาตเก็บพวงมาลัยก่อนได้ไหมฮะ เพื่อรับพวงใหม่ต่อนะฮะ ชอบชอบ เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา รินระงมลมพลิ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่า ดนตรี หลับอยู่ในความรัก รับความชื่นชวันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวนยวนยีสุดที่จะพันนานา เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดมาจากดาราแหล่งสวรรค์ พร้อมกันว่า วิมานน้อย ลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ใน เรือนแพ
ไม่ใช่แบงค์ร้อยไม่ใช่แบงค์ห้าร้อยแต่เป็นแบงค์พันนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับคุณพี่ครับขอให้คุณพี่ เอ่อ รวยรวยรวยแล้วก็ได้กลับไปอีกเป็นสิบสิบเท่านะครับคุณพี่ทำเปิดร้านอยู่ป่ะครับ ร้านปังเว้ยเฮ้ยเปิดร้านด้วยใช่ป่ะที่นี่นะไปอุดหนุนพี่เขาได้เลยครับปังเว้ยเฮ้ยโอ้โหคนนี้ใจบุญมาก ขายขนมปังใช่ไหมฮะ ใช่แหละปังเว้ยเฮ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณดอกไม้ด้วยนะครับผม มีใครจะมอบอะไรให้ผมอีกไหมฮะ ไม่มีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ ย้ำอีกครั้งนะครับวันยกช่องอร่อยทั่วไทยนะครับผมวันนี้คือวันที่สองนะเมื่อวานนี้วันแรกแล้วก็งานมีถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับใครอยากจะมาช้อปปิ้งหรือว่าจะมาหาร้านอร่อยๆนะครับก็มาที่นี่ได้แล้วก็แต่ละวันก็จะมีกิจกรรมมากมายเนาะแล้วก็มีศิลปินแบบนี้ให้ทุกท่านได้มาเพลิดเพลินกับบทเพลงต่างๆของพวกเขานะครับวันนี้พบกับพี่กัน นภัทรนะฮะเพลงต่อไปครับอย่างที่ทุกบอกไปว่าวัยรุ่นทั้งหลายเตรียมแดนซ์กันได้พร้อมหรือยังจ้าวัยรุ่นทั้งหลาย วัยรุ่นเอาขอเสียงวัยรุ่นหนึ่งทีแล้ว ดีมากต้องช่วยกันทำมาหากินแบบนี้วัยรุ่นจ๋า คุณพ่อคุณแม่จ๋า พร้อมจะมันกับพี่กันหรือยังจ๊ะ โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับมาม่วนกันเลยมา อ้าว พี่น้องศรีราชาเอ้ยด้านบนด้วยนะครับผม เพลงนี้ครับอยากให้มาสนุกด้วยกันเต็มที่ เดี๋ยวจะลงไปหาทุกท่าน เตรียมตัวมือสูงๆขึ้นมา โอฮะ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 โอมือมา ยอดเยี่ยมเฮ้ โอฮะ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 โอ โอ เฮ้ โอเจ้าดอกสะแบงพอถึงปลายแล้งก็ร่วงก็โรย ฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาของฟ้าของฝน คนนั้นที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอฮะโอ ละนอ อ่ะเต้นกันด้วยกันหน่อยพินและยังโตติต้องและยังโตติต้องและยังโตติต้องเอ้า เฮายังเฮายังโดงเฮายังตุงห้องกันเฮ็ดไม่ขายขนมปังแล้วเหรอ ที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอฮะโอ ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักคราวมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อยอ้าว คือหวนมาแผ่นดินอีสานสวัสดีนะครับทุกท่านครับอ้าวบุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงจะมันทุกข์
ใจก้อยฝนมันตก ตกแห่งแห้งให้บักแดงเป็นน้อยเอ้าตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ สวัสดีจ้า บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบุญน้ำกันสักครากลับคืนมาลุยต้มสักทีโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ ช่วยกันมา โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ กะจังว่าสาวสำน้อยสงกรานต์อ้ายคอยเจ้าบ่ตามคิดฮอดแน่จนหัวใจปวดร้าวปวดร้าวไว้ปวดร้าวปวดร้าวจักว่าเจ้าไปอยู่ไสแห่บั้งไฟด้วยกันปีก่อนอ้ายยังหำหอนคิดถึงเจ้าอ้ายยังหำหอนคิดถึงเจ้า คิดถึง เจ้า ศรีราชาสองมือชูขึ้นมาได้ไหมครับผม สนุกกับพี่การหน่อยมาซ้ายขวาซ้ายแล้วเอ้ย ขอบคุณมากๆนะครับดีใจที่เจอทุกคนนะฮะ ข้างบนด้วยนะครับอ้าวออกจากเมืองที่วุ่นวายสักคราวมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห่งแห้งให้บักแดงเป็นน้วยตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงที่มันทุกข์มันโศกเอ้ากลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาแล้วน้ำกันสักครั้งกลับคืนมาแล้วต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ ช่วยหน่อยโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ ดังกว่านี้โอ้ฮะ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 โอ้ยอดเยี่ยมโอ้ฮะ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 โอ้ โอ้ย ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ โอ้สนุกมาก